ฉันเปลี่ยนก่อนตรงนี้มันง่ายเกินไป
จริงเหรอ เอ้ย อันนี้มันมีช่องใช่ไหม
ไว้นะเพิ่มตรงนี้ก่อน
ครูจอร์จอย่าทำให้งงดิอันนี้ผ่านได้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
โอเค ไปทางนี้นะ อืด ว้าย ทางตันนี่เฮ้ย ครูจอร์จทำเป็นเล่นไปแน่ใจว่ามีทางออก
แน่ใจ ครูจอร์จมองยังก็รู้แล้วนะว่าทางออกอยู่ทางไหน
จริงเหรอไหนนะเดี๋ยว เฮ้ย
เนี่ยครูจอร์จมองรู้เลยนะว่าทางออกคือทางไหน
จริงเหรอเดี๋ยว
จริง
เฮ้ยพูดเป็นเล่นครูจอร์จพูดเป็นเล่น
ครูจอร์จไม่ได้พูดเป็นเล่นครูจอร์จพูดจริง
จริงเหรอไหนไหนไหน
ครูจอร์จพูดจริงนะครูจอร์จพอเห็นทีรู้ทางออกเลย ว่าทางออกต้องไปทางไหนบ้าง
ก็นี่มันปิดน่ะ นี่มันไปไม่ได้อะแล้วมาทางนี้เหรอทางนี้ก็ติดเนี่ยเอ้าไหนครูจอร์จบอกสิ
อ่ะให้ครูจอร์จเฉลยไหม
ใช่ เอ้ยตายแล้ว โอ้ย โอ้ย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 ตายแล้ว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 โอ้ย เจ๋งอะครูจอร์จโอ้ยขอโทษนะ
ครูจอร์จก็เลยบอกเลยว่าถ้ามองก็รู้แล้ว
อ๋อเหรอ โอ้โหแบบ ไม่ได้ละเอียดในการดูไง ก็ตาไปมุ่งแต่ตรงนั้นโอ้โหผิดพลาดอย่างแรงเลย